นี่นะครับตัวเลขนะครับเป็นค่าคอมมิชชั่นของผมเดือนนี้นะฮะเดือนมีนาคมนะครับ ไม่ได้จะมาอวดใครนะครับ ผมไม่กล้าจะมาอวดใครอยู่แล้วนะครับ แต่จะมาแนะนำแล้วกันนะครับ ผมทำ TikTok มาเนี่ยหนึ่งปีกับ สาม เดือนนะครับ แล้วก็ยอด Follow ก็ยังไม่เยอะมากนะครับ ยังไม่ถึง สองแสน เลยนะครับ เพราะว่าคนอื่นเขาได้กันเป็นหลักหลายๆแสนหลักล้านก็มีเยอะแยะนะครับ ฉะนั้นแล้ว ไม่กล้าจะมาอวดดี ไม่กล้ามาสอนใครอยู่แล้วนะครับ แต่ที่จะมาแนะนำคืออย่างนี้ครับ เอ่อ TikTok เนี่ยเขามีฟีเจอร์นะครับเป็น TikTok Seller นะครับ คือเอาสินค้าที่คุณมีอยู่เนี่ยไปขายบน TikTok ได้นะครับ แต่ว่าคนที่ไม่มีสินค้าแบบผมเนี่ยก็สามารถสร้างรายได้ได้ก็คือเขาเรียกว่า TikTok Affiliate หรือว่าเป็นนายหน้า TikTok นั่นเองนะครับ มันมีข้อทั้งข้อดีข้อเสียครับ คลิปนี้ยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ ก็คือถ้าคุณเป็น seller เองเนี่ยโอเคละคุณได้กำไรมากกว่าอยู่แล้ว นะครับ คุณสามารถจะเอาสินค้าคุณมาขายได้นะครับ แต่ว่ามันมีข้อเสียก็เรื่องของความเสี่ยงนะครับในการที่อาจจะขายไม่ได้หรือขายไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าคุณเป็น TikTok Affiliate หรือเป็นนายหน้านะครับ ข้อดีนะครับก็คือคุณไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องมีสินค้าเอง ไม่ต้องมีความเสี่ยงนะครับ แต่ข้อเสียก็คือคุณจะได้ ค่าคอมมิชชั่นที่ไม่สูงมากแต่นะครับมันเป็น passive income หรือว่าคุณอยู่เฉยๆเนี่ยคุณก็สามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ เวลามีคนมาซื้อคุณเอาของเอาสินค้านะครับจาก partner นะฮะหรือว่าจาก shop ต่างๆมานะครับแปะไว้ในช่องของคุณเนี่ยนะครับ เวลามีคนซื้อนะครับคุณไม่ต้องทำอะไรเลย ไม่ต้องโทรไปหาผู้ขายด้วยนะครับ ไม่ต้องแพ็คสินค้า คุณอยู่เฉยๆ เดี๋ยวระบบมันจะคำนวณค่าคอมมิชชั่นออกมาให้เองนะครับ เดือนแรกที่ผมเริ่มทำนะครับ ก็จะได้อยู่ประมาณหลักร้อยต้นๆนะครับทำทำไปเดือนที่ สอง ก็ร้อยปลายๆพอมาเดือนที่ สาม อยู่ดีพุ่งมาเป็นอย่างยอดเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นนะครับ ก็ ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นนะครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคนะครับในเรื่องของการที่ว่าคุณต้องต้องดูคอนเทนต์เยอะๆผมสมัยก่อนนะครับ ไปถามใครว่าเล่นยังไงทำยังไง TikTok ไม่มีใครอยากจะสอนผมนะครับ นะแต่ข้อที่จะต้องคุณจะต้องมีสำคัญที่สุดคือต้องมี passion นะครับ ใครที่อยากจะทำใครที่อยากสร้างรายได้ หรือใครอยากที่มียอด TikTok เยอะๆเนี่ยถ้าคุณไม่มี passion ไม่ต้องทำนะครับ เสียเวลา passion คืออะไรครับ passion คือการโหยหา มันมากกว่าความอยากนะครับ ถ้าอยากบางทีก็อาจจะท้ออาจจะจากไป แต่ถ้าคุณมีความโหยหาเมื่อไหร่ คุณจะไม่หยุดที่จะใฝ่รู้นะครับ ไม่หยุดที่จะหาความรู้นะครับ เหมือนผมนะ ผมอายุเยอะแล้วนะครับ ผมทีแรกก็มาคิดนะ เอ๊ะ TikTok มันก็เพิ่งมาไม่กี่ปีนะครับ คนที่เขาเป็นคนที่เขามียอดเยอะเขาก็เรียนรู้ไปพร้อมๆผมนี่แหละนะครับ ถามผมถามใครก็มีใครบอกผมเรียนรู้ผมเอง ผมมี passion ครับ อย่างแรกผมมี passion นะครับ ไม่กล้าที่จะสอนใครนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ายอดเรายังไม่มี success story ยอดยอด follow ผมก็ยังไม่เยอะ เมื่อไหร่ก็ตามถ้ายอด follow ของผมถึงสัก ห้าแสนเนี่ย ผมจะมาถ่ายทอด ผมไม่ใช่คำว่าสอนด้วยนะครับ ผมจะมาถ่ายทอดให้กับทุกคนนะครับว่า ทำยังไง แต่ผมว่าดีไม่ดีกว่าจะถึงเวลานั้นนะครับ คนที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ย อาจจะทำได้ดีกว่าผม อาจจะมียอด follow มากกว่าผมไปแล้วนะครับ หรือว่ามียอดรายรับนะครับ รายได้จากการเป็นค่าเป็นเป็นนายหน้าของ TikTok เนี่ยมากกว่าผมแล้วก็ได้ โอเคนะครับ อย่าทิ้ง passion แต่ถ้าไม่มี passion อย่าทำครับ